ดีนีี่มวิญญาณเพชรออาวุธกองอิฐขายทำไมได้ต่อยบ่อยๆด้วโอ้ยนัดสองอีกแล้วโโอ้หเข่าลอยนะครับแม่และตากีกาเส้นใหม่ครับสนุกตื่นเต้นมากขึ้นแม่ประเภทสองฝซ้ายนี่มาเยอะแล้วนะครับนี่ครับลุงนี้แหละครับไต้หวันอัดเข้าไปครับแม่อะไรสีแดงๆครับคุณเชื้อชายครับเลือดมาแล้วครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ใบปมอย่างนี้แตะเข้าทางพันดิตเลยครับนี่ครับโอ้โหสวนศอกซ้ายครับลูกนี้ฉบับของเกมการต่อสู้ล้วนมาแล้วครับพันดิตโอ้โหใต้สายโหดครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับใต้สายโหดจริงๆครับสายโหดมาแล้วครับพันดิตโอ้โหตัดลำตัวนี่ครับดูการต่อยของพันดิตนะครับดูตัดลำตัวครับไม่รู้จะก้มยังไงแล้วครับเตะหน้าขาตัดลำตัวต่อยหน้า3จุดนิโดุดซันบราล์ว้้ว ดูครับงอเป็นเลข8ไปแล้วครับจะอยู่จะไปจะอยู่หรือจะไปไหวหรือเปล่าครับพอแล้วครับสามแผ้แล้วครับโอ้ไม่ไหวครับเยอะเกินไปครับสภาพช้าครับเริ่มต้นมีก็เร่งเลยครับทางด้านของพันวิ่งครับไปก้มไปมุดอย่างนี้นี่เข้าทางพันธุทดิสเลยนะครับเลือกเลยครับตอกโอเข้าไปครับเปล่าตุกันเห็นแล้วนะครับตอกไปทีทีที่3นี่เห็นเลยครับเลือดพุ่งออกมาครับ โอ้โหไม่รู้จะเย็บยังไงครับ3แผลครับเวลายุติห้แพนสนามดูดิมานั่งใกล้ๆอยู่ผู้บุรยายครับดูต่อยลำตัวครับซี่โครงด้านซ้ายมีลูกหนูขึ้นเลยครับคุณมานุครับต่อยเข้าไปทีเดียวนี่ครับเดี๋ยวดูนะครับด้านซ้ายนะครับด้านครับมีลูกหนูขึ้นมาครับกล้ามเนื้อมันช็อตมันแหมโตไปหนักๆแบบนี้มันมัดตัวรวมกันโอ้โหแตกแต่ดอกครับไม่มีลูกไหนที่ออกเบาๆครับพัดนิด ดีไปครั้งที่สองนะครับให้แฟนสนามเข้าไปดูนะครับ,รรบออครั้งที่สามครับโอ้โหเละจริงๆครับวันนี้ยอมครับยืนเยอะอันตรายครับผ่า